สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพอทวีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็วันที่ 7 นะคะ วันที่ 7 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2023 ค่ะ นะคะ เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝนตก ร่างกายปรับไม่ทันประกอบกับเราอายุมากแล้ว นะคะ ก็ไม่ค่อยสบายบ่อยนะคะปีนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เมื่อปีพ.ศ. 2520 28 29 30 31 32นี่สาวดำ ที่ว่า มีปัญหาไอ้ ที่ว่าเส้นเสียงแตกนะคะ แล้วก็มาเป็นโรควูบ ก็หายมาตั้ง30กว่าปีนะคะ35ปี หายมา35ปีไม่เคยเป็น ตกมาปีนี้สาวดำเป็นวูบ2ครั้งแล้ว3ครั้งละ วันนี้เป็นครั้งที่4นะคะ ก็แต่สาวดำ ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเก็บไข้ได้ป่วยนะแต่ถ้าเป็นแล้วก็เป็นแรงเป็นมากเป็นบ่อยเป็นเยอะอะไรเงี้ยค่ะ นะคะ ก็สาวดำก็ได้แต่คิด ในใจว่า เมื่อเรามาเราก็มาคนเดียวเมื่อเราไปเราก็ต้องไปคนเดียว ก็ไม่จำเป็นที่จะไป บรรยายให้ใครฟังเนาะเพราะว่าอันนี้สาวดำก็พูดให้ FC ของสาวดำได้ฟังว่าแม่สาวดำหายไปไหนหวยฮานอยก็ไม่ได้ลงให้คลิปก็ไม่เห็นลงก็เลยอธิบายให้ฟังไม่สบายค่ะ นะคะ วูบนะคะปีนี้เนี่ยแหละครั้งที่4ครั้งที่4วันนี้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดานะคะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมดาทั้งนั้นค่ะ ว่าแต่เรานั้นต้องตั้งสติแล้วก็ต้องอยู่กับมันนะคะอยู่กับความเหงา อยู่กับความว่างเปล่า นะคะ อยู่ กับมันในทุกอย่างที่เราเป็นที่เรามี อยู่ให้ได้ นะคะ ถ้าเราอยู่ไม่ได้แล้วมันก็เกิดทุกข์จะต้องอยู่ให้ได้ค่ะ เกิดทุกข์นะคะสาวดำก็คิดอย่างนี้แหละค่ะคิดเสมอว่าเราจะต้องอยู่ให้ได้ นะคะ เราจะ ใครจะมาช่วยเราได้ เราก็ไปช่วยคนอื่นไม่ได้คนอื่นก็มาช่วยเราไม่ได้ นะคะเรื่องการเก็บไข้ได้ป่วยเป็นกฎแห่งกรรมเนาะ มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ นะคะอาจารย์ภาคินให้มาแล้วนะคะ อาจารย์ภาคินให้มาหางเดียวเลยค่ะ นะคะ พิมพ์มานะคะ อาจารย์ภาคินตอนนี้ท่านได้ย้ายมาอยู่ที่ใหม่แล้วแล้วท่านก็บอกว่าฝันดี ฝันดีมากเลยค่ะฝันได้ตัวเลขเลย นะคะของอาจารย์ภาคิน อาจารย์ภาคินนะคะ แล้วก็ ของปู่ชัยวานนะคะก็ให้มาแล้วค่ะ ปู่578ปู่45นะคะก็เหลือคุณตาทองสุขนะคะ สาวดำก็จะไป หาปู่ฤาษี วังจอกหลอกนะคะ แล้วก็ จะไปหา เซียนคมนะคะ ไปนั่นแหละไปก็จะไปหลายที่ค่ะ แต่ว่าไม่มีใครพาไปหรอก ไปกับยาย่า2 คนค่ะเพราะอยู่คนเดียวจะต้องไปให้ได้ และจะต้องกลับมาให้ได้และจะต้องถูกให้ได้ <laughs> ถ้าเราไม่พูดมันก็ไม่ได้หัวเราะเนาะอ้าว อาจารย์ภาคินค่ะ รอแป๊บนะคะสาวดำเขียนไม่นานค่ะเพราะว่าอาจารย์ภาคินให้มาหางเดียวนะคะ นี่นะคะพิมพ์มาให้มาหางเดียวเห็นไหมคะ ค่ะงวดนี้3บนมี หางเดียวแล้วก็เลข3ตัวแล้วก็2ตัวก็มีหางเดียวล่างนะคะเขียนแป๊บหนึ่งค่ะ เขียนแป๊บนะคะ16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2023อาจารย์ภาคิน ให้3ตัวหางเดียว ให้3ตัวหางเดียวคอรอ ตัวหางเดียว งวด16 กุมภาพันธ์3ตัวบนอาจารย์ภาคิน ฟันธงให้หางเดียวคอรอ 16 กุมภาพันธ์ 2 ตัวบน 3 ตัวบนหางเดียวนะคะ4 9 7 2 ตัวบนล่างนะคะ ก็จะมี 4 9 4 7 9 7 นะคะ เลขล่างให้มาหางเดียวเขาล่อเลยค่ะเลขล่างให้มาหางเดียวเลยค่ะก็คือเลข57ค่ะท่านผู้ชม57สวยนะ เอา57สวยนะ เต็มเหนียวไปเลยพี่ อันนี้สูตรของสาวดำนะคะหางเดียวนะคะ โอ้ยง่วงแล้วบัดนี้ให้เรียกว่าสร้างว่าแต่กินยาได้มันง่วงแล้วบัดนี้ ค่ะ มาแล้วค่ะอาจารย์ภาคินนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำเด้อจ้า อย่าเฝ้าป้าเฝ้าทิมกันเด้อพี่น้อง ขาดความอบอุ่นเนาะอยู่ผู้เดียว <laughs> อาจารย์ภาคินให้มาแล้วค่ะ นะคะอาจารย์ภาคินให้มาแล้ว อันนี้สูตรของสาวดำนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ไม่ต้องดูนะคะ เราจะได้ สูตรเด่นของสาวดำนะคะก็จะมี5 9 8 7 4นะคะ3ตัวมี4 5 9 4 8 7 4 7 9 5 4 7 5 7 9นะคะ2ตัวบนล่างมี5 9 5 8นะคะอ้าว3แถวอีกยังมี5 8 7 9 8 5 9 4 8 9 8 7 5 8 4ค่ะ2ตัวบนล่างนะคะ5 9 5 8 5 7 5 4 9 8 9 4โอ้แม่นบ่ล่ะ9 8 9 7ค่ะแล้วก็9 4 8 7 8 4 7 4ค่ะ ชอบก็พิจารณาดูนะคะ FC ทุกท่านพิจารณาได้เลยค่ะ นะคะ พิจารณาค่ะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะ อาจารย์อาริสาค่ะ ก็ให้ดูไปเลยนะคะ เพื่อท่านจะได้ แคปเอาไว้นะคะ ท่านจะได้รู้ว่าดูคลิปนี้มีครบทุกอาจารย์อะไรประมาณนี้แหละนะคะ สาวดำ ก็ให้ท่านดูบ่อยๆนะคะ จะได้จำได้ค่ะ อันนี้สูตร ของสาวดำนะคะ อันนี้น้องก้าวจอมค่ะ ดูแล้วแคปไว้เลยนะคะ ที่สาวดำให้ดูเนี่ยนะคะเพราะว่าเราเอาลงไปแล้วแต่ว่าก็ทวนให้ท่านนะคะท่านจะได้รู้ว่า คลิปนี้มีหลายสำนักอะไรประมาณเนี้ยนะคะเราก็พิจารณาดูค่ะ อาจารย์ภาคินนะคะคลิปนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ อย่าลืมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นางในเด้อจ้า กินข้าวกินน้ำกันแล้วก็จะกินข้าวแล้วอย่าลืมกินน้ำเด้อพี่น้อง โอ้ยง่วงแล้วง่วงเลยอีพ่ออีแม่เอ้ย กินยาแล้วก็ง่วงแต่บ้านนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะตัวเลขในงวดนี้ไม่ผิดหวังกันแน่นอนนะคะขอให้ท่านโชคดีมีโชคมีชัย มีโชคมีลาภ มีโชคมีหลายเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดถึงรางวัลที่หนึ่งก็มาจ้างเย็นจิตพรทีวีไปฮ้องเพลงให้ฟังนี่เด้อจ้า อย่าลืมเป็นกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อวันที่14สาวดำจะไปออกรายการที่ช่องอิหยังก็ GPS นี่ ละไอรายการสารพันลั่นทุ่งค่ะเนาะค่ะเนาะขอทุกท่านโชคดีมีเงินมีทองร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยงวดนี้กันแน่นอนค่ะ นั่งกับเมื่อยแล้วก็สินอนกันเด้อพี่น้องบ้านนี้ นั่งโดนบ่ได้ค่ะกินยาแล้ววิน มองเลย กินยาแล้วก็วินมันนี่ แคปเอาไว้เด้อพี่น้องแคปไว้เด้อจ้า